สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเครื่องมือง่ายๆตัวหนึ่งใน After Effects นะครับที่จะช่วยประหยัดเวลาเราได้พอสมควรเลย เวลาที่เรา animate พวก Title หรือว่าพวก Transition ต่างๆ เหล่านี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงทราบอยู่แล้วแหละนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยใช้เนี่ยก็แนะนำให้ลองมาใช้กันดูเลยนะครับ ประหยัดเวลาได้เยอะพอสมควรจริงๆ ก็มาดูกันสักนิดนึง อย่าง composition ตัวอย่างของตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมี background สีๆนะครับ แล้วก็มี text หรือว่า title อยู่อันหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งหลายๆครั้งเวลาที่เราทำพวก title หรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องการให้มันอาจจะ fade ขึ้นมานะครับ ค่อยๆ fade ขึ้นมา แล้วก็ fade ออกไป หรือเราอาจจะต้องการให้มันวิ่งเข้ามาจากด้านข้างนะครับ แล้วก็วิ่งออกไปอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปกติอ่ะอย่างผมอาจจะสร้าง keyframe สำหรับตัว title มาก่อนละกันนะครับ ผมก็กดตัวตัว T นะครับเพื่อเปิดตัว opacity ใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่เฟรมแรกก็อาจจะสร้าง keyframe โดยกดนาฬิกาจับเวลาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อ่ะ keyframe แรกผมบอกโอเค ให้ opacity เป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ขยับ playhead มาสักพักหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน opacity เป็น ร้อย เพื่อสร้าง keyframe อีกอันหนึ่งใช่ไหมตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยพอเริ่มปุ๊บเนี่ยตัว title มันก็ค่อยๆ fade ขึ้นมานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาที่เรา animate พวก title หรือว่า transition ต่างๆเนี่ย มันก็จะมีใน section ส่วนของการเข้ามานะครับเราก็ออกไปนะครับ อย่างสมมติในกรณีเนี้ยตอนเข้ามาเนี่ย title ของเราก็ค่อย fade เข้ามาใช่ไหมครับ แต่ว่าแน่นอนตอนที่จะจบเนี่ยเราก็อาจจะต้องการให้มัน fade ออกไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งแทนที่เราจะมาอ่ะสมมุติถ้าเกิดเราทำโดยมามาสร้าง keyframe เพิ่มเอาเองเลยเนี่ย ผมอาจจะบอกโอเค ให้มัน fade เข้ามาปุ๊บ แล้วก็อยู่ไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วพอมันมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ค่อยๆเริ่ม fade ออกไปใช่ไหมผมก็อาจจะมากดตรงนี้เพื่อสร้าง keyframe อีกอันนึงนะครับ แล้วก็ขยับ playhead มาอีกสักนิดนึงแล้วก็พอ keyframe สุดท้ายผมก็ลด opacity ให้เหลือศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะมีช่วงที่เป็น fade ออกแล้วจากร้อยเหลือศูนย์ใช่ไหมครับ ก็ fade ออกไปปุ๊บนะครับ แต่ทีนี้วิธีที่อาจจะทำได้ง่ายกว่าและเร็วกว่านั้นเนี่ยผมอาจจะลบ keyframe ตรงท้ายออกไปก่อนใช่ไหมครับ ผมอาจจะบอกโอเค ตอน fade เข้ามาเนี่ยกับตอน fade ออกไปเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ต้องการให้ความเร็วแล้วก็พวก movement ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่อาจจะง่ายกว่าเนี่ยผมก็อาจจะ copy สอง keyframe นี้นะครับ กด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วผมก็กด control C นะครับ หรือถ้าเป็น Mac ก็ command C นะครับ เพื่อ copy ปุ๊บ แล้วผมก็เลื่อน playhead มาตรงที่ผมต้องการให้ title ตัวนี้เริ่ม fade ออกไปอาจจะสักอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับผมกด control V ปุ๊บ มันก็จะ paste ไอ้ keyframe มาเนี้ยสองอันแรกเนี่ยมาไว้ตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าแน่นอนปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็น fade เข้ามาเหมือนกันใช่ไหม fade เข้ามาปุ๊บ พอมาถึง keyframe นี้มันก็เป็นการ fade เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมเราต้องการให้มันสลับกันนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย fade เข้ามา แล้วตอนจบเนี่ยค่อยๆ fade ออกไปจากร้อยเหลือศูนย์ใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีทำเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ไฮไลท์ไอ้ตัว keyframe สองอันนี้ไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ right click นะครับ แล้วก็ไปที่ keyframe assistant นะครับ และอันล่างสุดเลยเนี่ยที่มันบอกว่า time reverse keyframe เนี่ยก็คลิกเข้าไปปุ๊บ อ่า แค่นี้เองนะครับ มันก็จะ reverse keyframe ของเราให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพราะนั้นตอนตอนแรกเนี่ยมันก็จะ fade เข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ copy สอง keyframe เนี้ยมาไว้ตรงท้ายนะครับ แล้วก็ reverse หรือว่าสลับกลับหัวมันใช่ไหมครับ ก็เพราะนั้นแทนที่จะ fade เข้ามันก็กลายเป็น fade ออกแทน ทีนี้สำหรับตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เนี่ยแค่การ fade เข้าแล้วก็ fade ออกเนี่ยเราก็อาจจะบอกเอ้ยจริงๆ สมมติถ้าเกิดมาคลิกแล้วก็สร้าง keyframe เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ช้ากันอะไรขนาดนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับที่ว่าเราอาจจะทำอะไรเล่นอะไรมากกว่ามากกว่านี้กับตัว keyframe ของเรานะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้ต้องมานั่งทำสองรอบเนี่ยจะเสียเวลามากกว่านะครับอย่างสมมติอ่ะเดี๋ยวผมปิด layer นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ไปไว้ด้านล่างสุดนะครับแล้วผมก็มีตัว title อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ใส่ keyframe อะไรไว้เลยนะครับเพราะนั้นอย่างสมมติสำหรับใน title นี้เนี่ยผมอาจจะต้องการให้ title เนี่ยมันวิ่งเข้ามาจากด้านซ้ายก็ได้นะครับวิ่งเข้ามาวึบนะครับเสร็จแล้วก็อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับออกไปนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็อาจจะไปกดที่ตัว P นะครับคลิกที่ layer กด P มันก็จะมี position ขึ้นมานะครับทีนี้ถ้าเกิดปกติเนี่ยเวลาที่ขึ้นมาก็จะเป็น position อันเดียวนะครับก็คือ position x กับ y นะครับแต่อันนี้เนี่ยผมต้องการ keyframe เฉพาะ position x ก็คือวิ่งไปซ้ายขวานี่นะครับผมก็เลยได้เข้าไปในตรงกราฟแล้วก็ได้ไปแยกไอ้ตรง position ของมันเรียบร้อยแล้วนะครับสมมติถ้าเกิดผมคลิกที่ตัว position เนี่ยนะครับสองอันแล้วมันก็จะมีบอกว่าสามารถ separate dimension ก็คือแยกกันระหว่าง x กับ y ได้ ผมจะได้ keyframe ได้แค่ตัวตัว x อย่างเดียวใช่ไหมเพราะนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราออกไปจาก graph view ก่อนนะครับผมอาจจะมาที่เฟรมแรกแล้วบอกโอเคเฟรมแรกเนี่ยให้ตัว x position เนี่ยมาอยู่สักอ่าอยู่แถวๆนี้แล้วกันใช่ไหมครับให้มันเริ่มจากนอกเฟรมก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ขยับมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ตัว x เนี่ยอ่าวิ่งให้ตัว text เนี่ยวิ่งกลับเข้ามาตรงตรงกลางกลางเฟรมอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้สมมติถ้าเราลองเล่นดูเนี่ยปึ๊บ อ่าเราเห็นตัว title ของเราเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาจากด้านซ้ายใช่ไหมครับแต่ว่าแน่นอนตอนนี้มันอาจจะดูแข็งๆไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันวิ่งมาด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหมผมก็อาจจะต้องการมาเปลี่ยนความเร็วให้มันวิ่งค่อยๆวิ่งเข้ามาตอนแรกเร็วๆแล้วก็ค่อยๆมาชะลอชะลอชะลอแล้วก็ค่อยๆมาหยุดใช่ไหมผมก็อาจจะคลิกเลือกที่สอง keyframe นี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่ตัวกราฟนะครับอ่าเราก็จะเห็นแล้วว่ากราฟตัว x ของเราเนี่ยมันค่อยๆวิ่งมาที่ความเร็วคงที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมากดที่ตัว x ของเราใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนเดิมผมต้องต้อง separate dimension ออกไปก่อนนะครับผมจะได้สามารถ keyframe เฉพาะตัว x ได้ใช่ไหมครับสมมติถ้าเกิดผมไม่ separate dimension เนี่ยนะครับสมมติผมว่าลิงก์มันอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถลากให้มันโค้งหรืออะไรได้ใช่ไหมเพราะนั้นผมก็ separate dimension ก่อนนะครับให้มันแยกออกมาเป็น x กับ y นะครับแล้วผมก็กด alternate ค้างไว้นะครับหรือถ้าเป็น Mac ก็ option นะครับแล้วคลิกซ้ายแล้วก็เราจะสามารถลากปรับรูปทรงของกราฟเราได้นะครับเพราะนั้นตอนนี้จะเห็นแล้วว่ากราฟของเราเนี่ยตอนแรกมันจะวิ่งเข้ามาเร็วปุ๊บเรามันก็ค่อยๆชะลอตอนจะจบใช่ไหมอย่างสมมติอ่ะผมลองลากเวลาไปสักพักนึงก็ได้นะครับให้มันใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับเราจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมวิ่งมาวึบเราค่อยๆช้าลง วึบเราก็ค่อยๆช้าลงอ่าเพราะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมก็ออกไปจากตัว Graph Editor ก่อนนะครับทีนี้แน่นอนสมมุติถ้าเกิด เราต้องการทำเหมือนกันตอนออกไปเนี่ยคือตอนนี้ text ของเราวิ่งเข้ามาวึบใช่ไหมครับอยู่สักพักหนึ่งเราก็ต้องการให้มันค่อยๆวิ่งวึบออกไปเนี่ยแทนที่เราจะต้องมานั่งสร้าง keyframe อีกสองรอบแล้วก็กลับเข้าไปวาดกราฟใหม่อีกรอบนึงเลยสำหรับ keyframe ตอนออกเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวเครื่องมือตัวเดิมเนี่ยได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมครับเราก็สามารถคลิกซ้ายตรงนี้กด shift ค้างไว้นะครับหรือ control ก็ได้แล้วก็มาเลือก keyframe อันนี้อีกอันหนึ่งเออขอขอประทานโทษครับกด shift ค้างไว้นะครับแล้วก็มาเลือกที่ keyframe สองอันนี้ใช่ไหมครับกด control C นะครับเพื่อ copy หรือ command C ถ้าเป็น Mac ใช่ไหมครับแล้วก็อ่ะจะให้มันเริ่ม fade ออกไปวิ่งออกไปตรงนี้แล้วกันกด control V นะครับ หรือว่า Command V ก็ได้เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ copy ไอ้ตัวสอง keyframe เนี้ยมาไว้ตรงด้านด้านตรงท้ายแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมผมก็ right click ใช่ไหมครับ ไปที่ keyframe assistant แล้วก็ time reverse keyframe ให้มันสลับกลับหัวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราลองดูเนี่ยอ่าเขาวิ่งเข้ามาวึบชะลอแล้วก็หยุดแล้วค่อยวึบแล้วก็วิ่งออกไปเห็นไหมครับ ตอนเข้ามาเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาอย่างเร็วเลย แล้วก็มาชะลอ ตอนวิ่งออกไปมันค่อยๆเขย่าไปก่อนแล้วก็วึบออกไปใช่ไหมครับ เพราะนั้นจะสังเกตเห็นเลยว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยยิ่งพอเราทำพวก transition ในส่วนของการเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะ fade เข้ามาหรือว่าวิ่งเข้ามาหรือว่าอะไรที่มันมีกราฟ หรือมีลูกเล่นอะไรที่ซับซ้อนหน่อยเนี่ยมันก็ช่วยเราประหยัดเวลาเราได้มากๆเลยนะครับเวลาที่เราจะทำ keyframe ให้ตัวพวก text หรือว่า transition อะไรเหล่านี้เนี่ยในในขั้นตอนที่มันจะวิ่งออกไปเนี่ยเราก็สามารถประหยัดเวลาพูดง่ายๆคือประหยัดไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยโอเคครับก็สำหรับใครที่ไม่เคยใช้เครื่องมือตัวนี้ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับแล้วก็จะประหยัดเวลาการทำงานได้ประมาณหนึ่งนะครับเวลาทำแอนิเมชันต่างๆใน After Effects นะครับเป็นไงวันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละนะครับก็ไปก่อนแล้วครับ